เส้นทางการบินทึ่งซึ่งนครพนมเนี่ยเดิมทีมีแอร์เอเชียแค่สาม flight แล้วในที่สุด นักแอร์เอเชียเนี่ยก็เพิ่มอีกหนึ่ง flight นะคะเป็นสี่ flight แต่การเพิ่มของแอร์เอเชียเนี่ย ก็พี่น้องประชาชนยังบ่นว่าตั๋วราคาแพงอาจจะเพราะว่าไม่มี ไม่มีสายการบินอื่นที่มันแข่งขันกันเรื่องราคานะคะดิฉันเองในฐานะกำกับดูแลกรมท่าอากาศยานและวิทยุการบิน ก็ได้มีการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนโดยเชิญชวนสายการบินไลออนแอร์ มาเปิดอีกสายการบินหนึ่งเพิ่มอีกสอง flight เท่ากับนครพนมจะมี flight บินวันละหก flight นะคะก็แล้วก็จะทำให้ตั๋วมีราคาถูกลงเพราะการแข่งขันทางด้านราคาและส่วนหนึ่งก็มาจากทางวิทยุการบินเอ่ยแล้วก็การท่าอากาศยานเอ่ยมีการลดค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ไม่ให้เป็นภาระกับพี่น้องประชาชนจนเกินไป